สวัสดีครับ ผม Xman นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้ iPhone สามารถที่จะ แสดงบนหน้าจอ PC ได้นะครับ ไว้สำหรับเล่นเกมบน iPhone หรือจะดูหนังบน iPhone นะครับ ให้ขึ้นบนหน้าจอ PC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำก่อนนะครับอันดับแรกเลยเราต้องดาวน์โหลดโปรแกรม i2 ที่มันมีตัว AirPlay นะครับ เดี๋ยวเราค้นหาเลยนะครับ แล้วก็กดที่โปรแกรมตัวนี้นะครับ i2 อย่าลืมนะครับว่าตัว i2 นี้จะต้องมี AirPlay ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่มี AirPlay ก็ไม่สามารถที่จะแสดงหน้าจอบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เดินลงมานะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีให้เลือก 3 อันนะครับ ให้เราดาวน์โหลด อันแรกสำหรับ Windows นะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ อันที่ 2 คือสำหรับเครื่อง Macintosh นะครับ อันที่ 3 ก็คือดาวน์โหลดเวอร์ชันภาษาจีนนะครับ พร้อมฟีเจอร์ AirPlay นะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงจะสามารถเล่นบนหน้าจอคอมได้นะครับ เราต้องดาวน์โหลดตัวนี้ อันนี้เครื่องก็ทำการดาวน์โหลดดูครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เป็นไอคอนอันนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการติดตั้ง นะครับ ตอบ yes ไปเลย ภาษาจีนก็จะอ่านยากนิดนึงนะครับ เรากด ได้ก็กดไปก่อนนะครับ รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่ง กดไว้นะครับลูกศรข้าง ขึ้นอะไรมานะครับ เราก็ปิดไปนะครับ ปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้มันอัปเดตนิดนึง ครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจอะไร นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราไปที่รูปกุญแจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีตรงรูปเป็น Wi-Fi สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เมื่อกดขึ้นไปแล้วนะครับ มันจะมี ตัว Dialog Box ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ไปดูที่ iPhone เลยนะครับ เลื่อนแถบจากด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า AirPlay นะครับ ให้เรากดที่คำว่า AirPlay นะครับ ในหน้าจอ iPhone นะครับ มันก็จะมี ที่คำว่า iTunes นะครับ ให้เรา กดที่คำว่า iTunes นะฮะ แล้วก็ จะมีขึ้นคำว่าการสะท้อนนะครับ ตอนนี้สวิตช์มันถูกปิดอยู่นะครับ ให้เรา กดเปิดนะครับ สังเกตดูบนหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตานี่จะเหมือนใน iPhone ทุกอย่างนะครับ เราไม่ต้องไปกด ที่ตัว หน้าจอนะครับ ให้เรากดที่โทรศัพท์นะครับ เพราะว่ามันควบคุมจากโทรศัพท์เอานะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ ดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมได้นะครับ เหมือน เราเล่นในโทรศัพท์เลย ก็สามารถดูผ่านหน้าจอได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถขยายใหญ่ได้ไหมครับ โดยกดที่ ด้านบนซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ full screen เลยนะครับ อันนี้ผมจะเล่นเกมให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเล่นเกม ผ่านหน้าจอ PC ได้แล้วนะครับ สังเกตดูว่าภาพจะชัดมากเลยนะครับ เหมือนดูบนหน้าจอเลย นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถ เล่นผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะออกนะครับ ให้เรากดที่ คีย์บอร์ดนะครับ กด ESC ออกมา1ครั้งนะครับ มันก็จะหน้าจอก็จะเล็กลงนะครับ วิธีการออกก็แค่ง่ายๆครับ ปิดกากบาทไปนะครับ ปิดให้หมดเลย นะครับ ตอบ yes ไปนะครับ ทุกอย่างก็จะถูกปิดลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวกันเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเรามีอะไรดีๆจะมาเสนออีกนะครับ สวัสดีครับ